ตอนผมเป็นเนี่ยครับช่วงแรกๆเนี่ยเขาเรียกว่าช่วง golden period เนาะช่วงเวลาทองของคนป่วยเนี่ย สมองนั่นเนี่ยพอไปปุ๊บ มันจะ มันจะต้องการฟื้นตัวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ากลไกธรรมชาติเนี่ย จะมีทั้งหมดเนี่ยมีช่วงประมาณหกเดือนแรก หกเดือนแรกนะครับ หกเดือนแรกก็จะแบบฟื้นได้เร็วมากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าหลังหกเดือนแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นจะไม่ดีเลยไม่ใช่ หมายว่าหกเดือนแรกเนี่ยเหมือนกับ เหมือนแบบช่วงช่วงโปรอะโปรโมชั่นผมจะส่วนตัวนะผมจะไม่เอาอะไรแบบเช่นยาวิเศษอันนี้ยาวิเศษยาเทวดาบอกอย่างงู้นนี้ กินแล้วหายเลยผมไม่กิน เพราะผมเชื่อว่า ถ้าพวกนี้มันมีจริง หมอโรงพยาบาลก็คงเอาเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาเหนื่อยจะตายเขารักษาคนป่วยสโตรกครับ เพราะผมบอกว่าถ้าถ้าทุกคนเนี่ยเข้าใจว่า มันเป็นที่รอนโลก เราจะเข้าใจว่าอ๋อทำไมบางคนเนี่ยกินยาตัวนี้ปุ๊บกินปุ๊บเดือนนึงหายเลยอ๋อ มันไม่ใช่เพราะยาพิเศษมันแค่ เขาเป็นนิดเดียวแล้วก็ถึงเวลาที่มันจะกลับมาแล้ว กินพอดีไงก็เลยเข้าใจว่าเป็นเพราะยาส่วนตัวนะผมผม ผมเข้าใจอย่างนี้ มันเป็นเพราะยาโอ้ยกินปุ๊บโอ้ยยานี้พิเศษ ให้คนกินคนก็เชื่อ ผมเชื่อผมไม่กินบางอย่างที่พี่น้องให้ให้มา ให้มาให้ผมให้นี้มามีนี่มีอาจารย์นู่นนี่ให้อาจารย์นู่นนี่ปลุกเสกมามาไปมาไป แบบ ผมเชื่อเนี่ยนะ พี่น้องฟังนะ เพื่อนเพื่อนเท่านะผมกินทั้งผมเชื่อเนี่ย ถ้าใครว่าเฮ้ย นายกินยาพวกเนี้ยนายไม่เชื่อว่ามันจะหายไม่เลยไหม ไม่จริงผมบอกเพื่อนๆเลย คนป่วยทุกคนเนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องยาอย่างบอกว่า คนป่วยเนี่ยแบบพวกเราเนี่ยครับใครมาตอนแรกเนี่ย อะไรมาเอาหมดเนี่ยทุกคนธรรมดา เราเอาหมดเอาหมดหมอดีมาหมด ลองมาหมดปุ๊บเป็นช่วงที่เราแบบ เรียกว่าสับสนสับสนอยู่ ก็ลองไปลองไปปุ๊บ ซึ่งหมดแล้วยาเนี่ยบางทีเนี่ยเรากินเป็นช่วงเวลาที่มัน พอดีกับสมองแล้วมันคืนฟื้นแล้วเรากินปุ๊บเราบอกว่าโอ้ยาตัวนี้ดี ให้กี่คนกินให้เพื่อนเรากินเพื่อนเราเป็นเหมือนกัน เพื่อนเรากินเหมือนกันเลย ทำไม่หาย ไม่หายแล้วก็บอกว่าอ๋อยามันไม่ถูกกับคนนี้ ความคิดความคิดผมคือไม่ใช่ เพราะว่าคนที่คุณหายเนี่ยไม่ใช่เพราะยา แค่มันถึงเวลาพอดี มันถึงเวลาคือกำลังบอกว่าที่มันหายมันหายเพราะมันฟื้นเอง ไม่เกี่ยวกับตัวนั้น ครับแต่มีผมบอกเดี๋ยวนี้ ไม่มียาเทวดาถ้ามีเนี่ย หมอโรงพยาบาลเนี่ยเขา สั่งงบประมาณเป็นล้านซื้อเลยซื้อเลยเขาเหนื่อยกันมากในโรงพยาบาลถ้าไปผมไปโรงพยาบาลของผมอยู่ชลบุรีนะครับ โรงพยาบาลชลบุรีเนี่ย คนเขาผมผมสงสารพวกเขาเนี่ยเขาเหนื่อยมากนักกายภาพเนี่ยโอ้โห เรามาแล้วเนี่ย แล้วกายภาพต้องมาแผนเลยคนนี้เข้าคนนี้ดูแลต้องนี้ดูแลดีๆโอ้โหเขาเหนื่อยมากถ้ามียาดีเขาคงแบบ ยาเทวดาเข้าแล้วครับ ซึ่งก็เลยว่ามัน เราผมจะไม่สนใจพวกนี้ครับ